ชื่ออะไรครับ
ชื่อรัชนี พะสุค่ะ
ส่งมาทั้งหมด
ไม่ออกมาเลย
ขอดูใบเสร็จหน่อยครับ
ค่ะ
เช็คดูครับถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับ แล้วเรา ซื้อทั้งหมดกี่ขวดกี่ครั้ง
ซื้อหลายขวดค่ะแต่ว่าส่งครั้งเดียว
สองครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
เราไปเสร็จนี้
ใบเสร็จนี้ก็คือหนึ่งเดียวค่ะ
หนึ่งเดียวแล้วส่งกี่ครั้งเฉพาะใบนี้
แบบครั้งเดียวค่ะ
ส่งครั้งที่สองนี้โมฆะเลยนะครับ
ค่ะ
ทำงานอะไรครับ
ทำงานเป็นบริษัทงานฝีมือค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
มาคุณมายังไงครับ
ก็คุณตันออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะทางเครื่องบิน
ผมไม่ได้ออกให้
เอาบริษัท
ดับเบิลดิ้งเอา
บริษัทดับเบิ้ลดริ๊งออกให้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
ครับ ก็
ก็แสดงความยินดีด้วยเคยคุณสามารถ ล้วง อ้อยในปากช้างกลับมา เขาเป็นผู้โชคดีแล้วเขาเสียสละคุณได้แต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีใบเสร็จไม่มีหลักฐาน สำรองอันดับสองเขา รออยู่เขาลุ้นอยู่ครับยินดีด้วยครับคุณเอาไปหมดนะครับ
ยินดีด้วยครับ คุณตันมอบเลยครับ ครับ ทีละชิ้นครับ iPhone 4S iPad 2 ครับ
เขาจะเอาไปยังไงครับเชียงใหม่
MacBook Air ครับ
เดี๋ยวมีคนมาช่วยถือค่ะ
โอ้ยพอเป็นผู้โชคดีมีคนมาช่วยถือให้เลยนะครับ ครับทีนี้ตั้งใจว่าจะไปมอบด้วยตนเองนะพอดีผมติดธุระไปเชียงใหม่ไม่ได้ตรงนี้ไม่ว่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลยรบกวนมารับเองครับ แล้วใบเสร็จไม่มีแล้วนี่หายไปแล้วเนี่ยทำยังไง
ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วค่ะ
โอเค
เอ้ย
ฉลาดมากครับเยอะแล้วนะครับใบเสร็จ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ถ่ายรูปไว้ด้วยเผื่อหายก็ยังมีใบเสร็จหนึ่งใบส่งครั้งเดียวเท่านั้นครับส่งครั้งที่สองก็เท่ากับโมฆะ ยินดีด้วยครับ
เดี๋ยว
คุณจะมี